เฮ้ยเฮ้ยคอนเทนต์ดีอ่ะเดี๋ยวขอทำใช่คอนเทนต์นะ
เอ้าทุกคนมาอยู่ทำไมตรงเนี้ยโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยครับตอนนี้เรามาอยู่กับ vlog อะไรก็ไม่รู้นะก็ตอนนี้กับ อันนี้ชื่อชื่ออะไรครับเรามา collab กัน
สวัสดีครับ ผมชื่ออ่าชื่อสแน็คนะครับ แต่ว่าชื่อช่องอ่าหาอะไรกินทีทีนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ พาทุกคนไป สวรรค์ของกินนะครับ
อ่านี่ก็จะเป็น
ทุกที่
เป็นช่องใหม่ที่เราเข้ามา collab กันปกติเรา collab แต่ช่องเฟซแปดห้านะก็เป็นเพื่อนเพื่อนหลายคนหนึ่งตอนนี้ก็หายไปไปไหนเราก็ไม่รู้
ใช่
ตอนนี้กำลังรอรถอยู่นะครับ ก็
รอเรือเฮ้ยรอเรือ
เออรอ รอรถมันมันชินมันชินโอเค
รอรถ เออ
ก็มันจะเป็นยังไงเหตุการณ์จะเป็นยังไงจะโดนจะโดนใครมา ไม่
เล่นงานไหม
จะจะได้อะไรกินบ้างเราไปดูกันเลยนะตอนนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลย
โอเค
ก็ตอนนี้เรา
เออ ไป
โอเคไปไป โอเคเดี๋ยวขอตัดภาพไปอีกทีหนึ่งนะไป
ไปดิ
โอเคนะตอนนี้เรามาอยู่ กันที่ท่าเรือนะ
อ่า
ก็ใช่ไงท่าเรือ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เรือนะจะเป็นยังไงนั่นไงเรือ นั่นเลยนะเรือเรือล่องหนนะ
เรือล่องหน
เรือล่องหนเราสามารถลอยได้แล้วก็ขึ้นไปนี่ได้นะ
เออ นี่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 มาแล้วที่นี่
โอเคเรือมาแล้วนะ เห็นไหมกล้องโอเคเห็น ไม่เห็นหรอกก็เออไม่ต้องเห็นหรอก ก็ตอนนี้เราจะไปไหนครับไปไหนนะ
ตรงนี้นะคะลูกค้าด้านบนสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะ
ครับ
ด้านบน
โอเคเราจะไปไหนกันนะ
เออขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนเออเออไปถ่ายรูปด้านบนดีกว่าเออไปถ่ายด้านบนดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปให้ทุกคนดูกัน
เดี๋ยวทุกคนหัวต้องโต
นี่ไปไหนจ๊ะ
อ่ะไป
เอาไปศิริราชครับ
โอเคจ้า
ไปไหน
นั่นแหละเลี้ยวซ้ายไปเลยจ้ะ
ไปไป จะกลัวอะไรล่ะ โอเคนะตรงนี้มันโคตรแคบเลยไป
แล้วเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลศิริราช
โอ้ยไม่มีคนเลยว่ะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในเรือ นี่เรือก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เรือมันเขาจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะก็เดี๋ยวเราจะ คอยดูกันเดี๋ยวเราจะถ่ายฟุตเทจไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ เสียงเครื่องยนต์ดังมาก ดังตรงไหนไม่รู้นะ
ไม่ดัง
เออไม่ดังจริง ในกล้องอาจจะดังก็ได้นะโอเค ตอนนี้ลมแรงมากนะเออเป็นไง ลมแรงไม่ต้องสงสัยนะว่าเราใส่เสื้อสูททำไมเพราะว่า เพิ่งได้มาเนาะเพิ่งได้มา เอาถึงยังเนี่ย นั่นน่ะ ยังไม่ถึงใช่ไหม
อ๋ออันนี้เสื้อสูทใช่ไหม
จี พี นะ จี พี โอเคแล้วตอนนี้ สะพานได้เข้าสู่พระรามเอ้ยไม่ใช่โอเค เอ็กซ์ สอง โอเคครับตอนนี้เราได้เข้าสู่พระราม เอ็กซ์ สาม โอเคนะตอนนี้เราได้เข้าสู่สะพานพระราม
ปกพระปกเกล้า
เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สี่ โอเคนะตอนนี้เราได้ อยู่สะพาน พระปกเกล้าแล้วนะครับก็ผ่านมาแล้วตอนนี้มาอยู่ที่สะพานระวัง ชนหัวเรือ
ผ่านอะไรสะพานเลย
ไม่มีชื่ออันนี้ไม่มีชื่อ
สะพานไม่มีชื่อ
เออ โอเคมันจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปถึงจุดหมายเลยแล้วกันเพราะว่าถ้าถ่ายตรงนี้มันมันลมแรง
ใช่
ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม เออวิววิวดีเนาะ
วิวสวยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอเคตอนนี้เราถึงแล้วนะก็ โหโคตรนานเลยนะ โอเคครับต่อตอนนี้เราจะมาทำการรีวิว รีวิวเลยนะ
เอ่อขนมปังแซนด์วิช
อ่า เราจะมาทำการกินเลยนะเพราะว่ารถยังไม่มาแล้วเราก็หิวด้วยตอนนี้โอเคไหม ภายในก็จะมีประมาณนี้นะเห็นไหมอ่า
ขอขอ react แบบกินดูสักสองวิดิ
อ่า
สองวิ โอ
ก็เป็นไส้อะไร
้ เออไส้ปูอัด
ผู้อ่านเหรอ
ปวด
ก็อร่อยดีนะ
อร่อย
อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเขาไม่ได้จ่ายไป
สวัสดีทุกคนนะครับ
โอเคแล้วตอนนี้เราทำกำลังทำอะไรอ่ะถึงแล้ว
รออาหาร มาส่ง
นั่นเลยรออาหารแล้วเนี่ยไม่มีโต๊ะเลย
เอ้ยไม่ใช่รอ รอโต๊ะ นี่คิวที่ เอ เจ็ดศูนย์
เดี๋ยวเราจะทำมี challenge ด้วย challenge รับเงินหนึ่ง
วาซาบิ
เออ
รับน้อง
ใครใครทำได้ได้เงินหนึ่งแสนบาท
อะไรนะ
ใครทำได้ได้เงินหนึ่งแสนบาท ไม่ใช่
หนึ่งแสนบาท
คนละ challenge กันเนาะ
เอามาจากกองคลังใช่ไหม
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่อยู่ที่ร้านร้านซูชิใช่ไหม
ซูชิ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะทำ challenge นะก็คือเป็น
challenge challenge
เป็น challenge กินวาซาบินะ ห้ามห้ามห้ามส่งเสียง ใช่ไหม โอ้โหเตรียมมาเตรียมมาไว้เลยนะเหมือนแบบเอามา
ดูอีกวันเลย
challenge นี้โดยเฉพาะเลยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวขอเปิดด้วยนะนี่ ของแท้ด้วยนะของแท้ด้วยนะ
เป็นไง <laughs> หน้าแดงเลยหน้าแดง
ยังยังยังก็มาดูกันว่าเราจะกินแบบวาซาบิใหญ่ๆได้หรือเปล่านะโอเคไหม โอเคนะตอนนี้เราวาซาบิได้
มาแล้ว
วาซาบิได้มาแล้ว
เอ้ย นี่ของคุณอ่ะ นี่นะ
อ่าอันนี้อันนี้นะ
นี่วาซาบิ อ่ะเจอเลย
อันนี้ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราทำการกินกันเลยนะ
ดู reaction กัน
ก็ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
ดู reaction กัน
ไอ้วาซาบินะ
อ่ะนี่นี่ดู หุยเป็นไง ไม่รู้สึกเลยเหรอ เฮ้ยเอาดีนั่น เก็บกดเหรอ เก็บกดละ เก็บกดเฮ้ยเป็นไงเฮ้ยไหวไหม ไหวไหม
เกือบละอึก
ไหวไหม
เมื่อกี้น่าจะอึกนิดหนึ่ง
ไหวไหมโอเค
เกือบพุ่งเมื่อกี้
อ่ะไข่
โอ้โหหน้าแดงเลยเพื่อน เมื่อกี้วาซาบิมันลงคอมันเลยจะสะอึกอ่ะ
ไม่ชอบเลยวาซาบิแต่ขอจิ้มหน่อยนะ
เริ่มไม่ชอบแล้วแต่ก่อนชอบนะ
วาซาบิมา
มามากินเลยกินเลยกินเลย
มามาลองดูกัน กินเลยนะ
สตาร์ท
เนี่ยเยอะเยอะอยู่นะ วาซาบิเยอะอยู่นะ
โอ้โหเมื่อกี้เราเยอะกว่าอีก
เออ
ต้องกินแล้วหายใจแรงๆแล้วอย่าให้มันลงคออ่ะเดี๋ยวมันจะสะอึก มาดูกันนะว่าเป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
อร่อยนะ
อืมเข้ากันเข้ากันเพราะว่าทาเยอะมันก็ไม่ดี
โอเคก็
ดูวาซาบิ
ขอไม่จิ้มวาซาบิแล้วกันนะ
วาซาบิวาซาบิ
ไม่กินวาซาบิแล้วนะมัน มันติดมันมันมัน มันไม่อร่อย
อร่อย
อืม
แล้ว
วาซาบินี่
อืมอืมน้องทำเบรก
ฝั่งใจไม่กินแล้วนะตอนนี้
อะไรนะ
ไม่กินแล้ววาซาบิ
ไม่กินแล้วมาทำเบรก
โอเคนะตอนนี้เราทำการกินหมดแล้วนะนี่
โอเคหมดเกลี้ยงเลยทุกคนครับ
อ่าหมดหมดเลยครับ
เฮ้ยฝากติดตามยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
คนนี้นะครับชื่อช่องขึ้นช่องอีกห้อง
เอ่อ จริงๆช่องผมเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับแนว เอ่อสุขภาพเนาะ ก็คือ แนว อย่าพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนนี้พูดนะคนนี้พูด
คนนี้พูดนะคนนี้พูด หยุดพูดแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าไปต่อ
หุบปาก
ไปต่อเลยไปต่อ
แป๊บนึงขอถ่ายงานแป๊บนึง ก็เอ่อช่องผมนะครับก็จะเป็นช่องที่อ่ารวม ปัญญาอ่อน
วางสายเลยวางสายเลย
เออจะวางสายอะไร
เออ
หยอกเอ่อช่องผมนะครับก็จะเป็นช่องที่รวม นักศึกษาแพทย์ศิริราชนะครับ
อ่านักศึกษาแพทย์
ก็ จะมีทั้งปีสี่ปีห้าปีหกนะครับในภาควิชาต่อภาควิชาเนาะ อ่าสามารถติดตามได้ทาง YouTube นะครับ
อ่าขึ้น
แต่ TikTok นี่ TikTok นี่จะขออนุญาต <laughs> ไม่ขอโปรโมทแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นช่อง
เพราะว่าแกก็รู้เพราะว่า TikTok ฉันมันแบบ <laughs> ชื่อปากกาโบยาโอเค นะครับ สามารถ <laughs> อย่าพูดแป๊บนึง สามารถติดตามกันได้เนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้นะครับนี่
เออ เดี๋ยวขึ้นช่องโอเค
ขึ้นขึ้นบนหัวเขาเลย
โอเค ขึ้นขึ้นบนหัวนี้ก็ได้อ่ะ
ขึ้นบนหัวนี่นี่เออ
อ่ะโอเค อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคก็
โอเค สวัสดี
เดี๋ยวเราจะทำการเช็คบิลนะครับแล้วก็ไปต่างประเทศไปต่อเลยครับแล้วก็
ไปต่างประเทศกันต่อ
ไปประเทศอะไรดี ไม่ใช่ เออไปโอเคเดี๋ยวเจอกันนะไป
ไป
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ ท่าเรือมหาราชนะครับ เอ่อหรือว่าอยู่ใกล้ๆท่าพระจันทร์เนาะที่สนามหลวงนะ
สนามหลวงครับตอนนี้เราอยู่ที่แถวแถวสนามหลวงเนาะ ก็ข้างหน้านี่เป็นวัดเราเลยครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูแล้วกัน และนี่ก็คือ
นี่ สวยมากอันนี้เป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร
เป็นมหาลัยนะเป็น ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรอกมหาธาตุนะตอนนี้โอเคไป เราจะไปที่ไหนต่อครับ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่ศูนย์สมาร์ทโฟนนะครับของ
อ่าศูนย์สมาร์ทโฟน
ประเทศไทยอาจจะเป็นแห่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ได้
ใช่เซ็นทรัลเวิลด์ไงตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ใช่ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์
แล้วเราจะหันไปหน้าทำไม
มานี่
อันนั้นทางออกไง โอเคครับอุตส่าห์มาแล้ว
ศูนย์สมาร์ทโฟน
ได้ไปทางออกเฉย โอเคเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
โอเคทุกคน คนเยอะมาก <laughs> ไม่รู้เขารออะไรกันแต่ว่าน่าจะรออะไรซีเครื่อง secret อะไรอะ
ตุ๊กตาใช่ไหม
เออตุ๊กตาลาบูบูอ่ะเออ
แต่เราไม่เอาแล้วเพราะว่า
แต่เราไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่ฮิตแล้วนะ
โอ้ถ้าน่าจะเอาก็น่าจะได้กลับประมาณสี่ห้าทุ่ม
ใช่ คนโคตรเยอะเลยนะ
ใช่
แต่เราไม่ได้ถ่าย footage ให้ทุกคนดู เราไปนู่นกันไหม
อ่า
ไปไป
แล้วเราจะไปไหนเออ
ไปศูนย์สมาร์ทโฟนเราจะไปดู
สมาร์ทโฟน ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ถึงศูนย์ iPhone แล้วนะครับศูนย์สมาร์ทโฟน
อ่าเดี๋ยวถ่ายข้างหลังให้ดูแล้วกันนะ
แห่งประเทศไทยนะครับ เออ เราไม่ได้มาซื้อนะครับทุกคนเรามา ดูเออ
นี่พูดพร้อมกันเลยนะ
เผื่อมีเผื่อมีโอกาสจะได้ซื้อ
อ่า ไป โอเคนะเอา โอเคมา iPhone สิบหกเป็นยังไงบ้าง
เออเออให้ดู ชัดคมชัด
เราเราเราไปหา iPad นะ ก็เป็นแบบนี้นะครับส่วน iPhone ก็จะกลมๆแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอแยกไปไปชม iPhone แล้วกันนะ iPad ครับ เราเลือก iPad ไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็สนุกเต็มที่
เออ
<laughs> ไม่ได้สาระอะไรเลย
เออเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากนะก็
เออ
ตอนคลิปนี้เป็นยังไงใครดูแล้วรู้สึกไงก็
ฝาก
คอมเมนต์
คอมเมนต์
ให้
และ
ทำไมพูดทีละคำด้วย
เออ
ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดแชร์ซับให้ช่องนี้ด้วยครับ
โอเคครับฝากด้วยนะครับที่หาอะไรกินทีที
โอเคไปบ๊ายบายครับใครตัว
โอเคบ๊ายบายอึ๊บ